ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้านาอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับสองเล่มนะครับ เรียกว่าเป็นมีด ยุบต้นนะครับ มีดยุบต้นนั้นก็จะมีนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แต่ละเล่มนั้นก็ต้องมีอายุนะครับ ตั้งร้อยปีนะครับ เรียกว่า วันนี้เอา ความเก่าๆนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ท่านที่นะครับ คิดจะศึกษานะครับเรียนรู้นะครับ แล้วก็ จะบูชานะครับ ก็ขอแนะนำนะครับนี่นะครับ มีจุดต้นอย่างนี้นะครับนะครับ ที่ชาวบ้านเขาใช้กันนะครับ สมัยก่อนนะครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่นะครับ เขาใช้กันแบบนี้นะครับนะครับ พกไปไร่ไปนาไปสวนเดิน ลัดทุ่งลัดท่าไป ป่าไปอะไรนะครับนะครับ บางคนนั้นก็เป็นถึงนายฮ้อยนะครับ คาวัวคาควายไล่ทุ่งข้ามทุ่งนะครับ ไปขาย อย่างจังหวัดอื่นหมู่บ้านอื่นแลกเปลี่ยนอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ มีดเหล่านี้นะครับจึงมีประสบการณ์นะครับ นี่นะครับปกปักรักษาคุ้มครองนะครับป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจนะครับ ป้องกันพวกปล่อยของนะครับ ไอ้ที่เราจะไปนั้นนะครับเราก็ไม่รู้ว่า มีของมีสิ่งลี้ลับอะไรอยู่หรือไม่นะครับ นี่เลยนะครับมีดยุบต้นๆนี่แหละครับนะครับ รุ่นพ่อรุ่นปู่เขาใช้กันนะครับ นะครับนี่นะครับ เล่มนี้ความยาวรวมด้ามสิบห้านิ้วนะครับนี่นะครับมีจุบต้นนะครับ วันนี้เอามาให้ชมนะครับนะครับ ท่าน คิดจะสะสมนะครับเอาไปศึกษานะครับ เอาไปเป็นมีดครูนะครับ นี่นะครับแนะนำเลยนะครับสองเล่มนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ หลวงพ่อเดิมปลุกเสกแน่นอนนะครับ นะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับดูความเก่านะครับนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้จะคู่ตัวนะครับแต่ว่าหวายนี้นะครับเจ้าของเขารัดมานะครับ นะครับ คนรุ่นเก่านั้นเขาไม่ใช้นะครับหวายนะครับ นี่แหละครับเขาใช้ เดือยอย่างนี้นะครับเดือยล็อกอย่างนี้นะครับ ไม่มีหลุดนะครับ เขาทำเดือยล็อกไว้นะครับนะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับ ถักเชือกลงรัก อย่างนี้นะครับ นะครับ พกไป นะครับสบายนะครับ นี่นะครับโอ้โหดูไม้นะครับนี่นะครับไม้ เป็นร้อยปีนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับความเก่านะครับนะครับ นี่นะครับ ที่รัดกลั่นมีดตรงนี้เป็นทองเหลืองนะครับนี่นะครับทองเหลืองเก่านะครับ ก็ดูนะครับทองเหลืองเก่านะครับ จะออกคำๆเหลืองๆอย่างนี้นะครับนะครับ ยาวรวมด้ามสิบห้านิ้วนะครับ ใบอยู่ที่เก้านิ้วนะครับโอ้โหนะครับดู นะครับภายในนะครับเก่าปึ๊กอย่างนี้แหละครับนี่นะครับ สุดยอดนะครับนะครับ ท่านใดสนใจอยู่นะครับอยากจะได้มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่ไม่รู้จะไปหายังไงนะครับแนะนำเลยเนี่ยนี่นะครับ นะครับผมไปหาตามชาวบ้านชาวบ้านมานะครับได้จากชาวบ้านนะครับนี่นะครับ ลายน่องสิงนะครับ ยุบต้นนะครับนี่นะครับ ลายน่องสิงยุบเก่านะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับดูครับ ลายกระดูกงูนะครับ เล่มนี้จะสามร่องนะครับ หนึ่งร่องสองร่อง สามร่องนะครับนะครับ ก็ดูที่เนื้อเหล็กนะครับความเก่านะครับดูที่เนื้อเหล็กดูศิลปะการตอกนะครับโอ้โหนะครับดูครับ ลายกระหนก ดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ในร่องนะครับนะครับก็จะเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับนะครับ รอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับลายน่องสิง นะครับ สวยงามเลยนะครับนี่นะครับ ช่าง ยุบ ต้นๆนะครับนะครับเราจะไม่รู้ชื่อช่างนะครับนะครับ แต่ว่าเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับดูครับ สุดยอดนะครับ นี่นะครับ คนสมัยก่อนแต่ก่อนนี้นะครับไม่รอคิวรออะไรแล้วนะครับนะครับ ช่างไหนว่างก็ให้สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ไปให้หลวงพ่อเดิมนะครับปลุกเสก นะครับนี่นะครับ นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับและเล่มนี้นะครับดูครับ ตะกรุด นะครับทองแดงนะครับแล้วก็ตะกรุดเงินนะครับ ทองแดงทองเหลือง นะครับน่าจะใช่นะครับ ทองแดงแล้วก็ทองเหลืองนะครับโอ้โหนะครับดูครับ ตะกรุดขึ้นมาให้เห็นอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับสุดยอดความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ คนรุ่นเก่าๆนะครับเขาใช้กันแบบนี้นะครับนะครับ บางคนก็มีช้างเลี้ยงช้างเป็นควานช้างอะไรอย่างนั้นนะครับนี่นะครับ ความยาวรวมด้ามสิบห้านิ้วนะครับนะครับ นะครับนี่นะครับยาวนะครับใหญ่นะครับใบนี้ก็เก้านิ้วแล้วนะครับนี่นะครับโอ้โหดูเหล็กรุ่นเก่านะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับโอ้โหนะครับ นี่นะครับท่านใดสนใจนะครับ นะครับแนะนำนะครับวันนี้ความเก่านะครับ นะครับ นี่นะครับ ลายน่องสิงยุบต้นๆนะครับแล้วก็มีตะกรุดอีกโอ้โหนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังจึงเกิดขึ้นนะครับนี่นะครับ เราก็มาดูนะครับนี่นะครับเราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับอันนี้ก็ ระดับร้อยปีเหมือนกันนะครับนะครับมีดยุบต้นเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ไม้นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ นะครับนี่นะครับเขารัดมาใหม่นะครับนะครับ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ที่รัดฝักอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอันเก่านั้นนะครับชำรุดไปนะครับ นี่นะครับบำรุงขึ้นมาใหม่อย่างนี้ก็ใช้ไปอีกเป็นร้อยปีนะครับ รับรองไม่เป็นไรนะครับความแข็งแกร่งนะครับ ความแน่นหนานะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหดูครับสวยงามมากเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่โอ้โหนะครับดูครับ ดามไม้ฝักไม้นี่นะครับนะครับมีประสบการณ์นะครับ สร้างชื่อเสียงโด่งดังให้กับทางวัดหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับสร้างอภินิหารหลายอย่างนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับนะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะครับ นะครับลมเพลมพัดอย่างนี้นะครับ นอนค้างป่าค้างแรมนะครับนะครับเอามีดหลวงพ่อเดิมนะครับ กรีดรอบบริเวณที่เราจะพักจะนอนนะครับ ไม่มีนะครับ สัตว์ร้ายอสรพิษต่างๆไม่เข้ามากำกลายนะครับนี่นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับรุ่นผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับเราให้ฟังรุ่นพ่อรุ่นปู่นะครับนี่นะครับ เล่มนี้ก็ลายน่องสิงเหมือนกันนะครับโอ้โหดูความเก่านะครับภายในนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับนะครับ รุ่น พ่อรุ่นปู่พูดให้ฟังนะครับนะครับ เดินดงเดินป่าไปนะครับลัดทุ่งลัดท่านะครับ เพราะว่า ปู่นั้นเป็นนายฮ้อยนะครับนะครับปู่ผมนี่แหละครับเป็นนายฮ้อยนะครับ นะครับ แล้วก็มารุ่นพ่ออีกนะครับนะครับ ใช้มีดหลวงพ่อเดิมนี่แหละครับ นะครับแต่ เล่มที่พ่อใช้นั้นไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับสาบสูญไปนะครับ นะครับเพราะว่า ตอนเด็กๆนั้นก็ไม่รู้นะครับว่ามี อะไรนะครับรู้แต่ความ ไปหากินหาเที่ยวนะครับนะครับนี่นะครับ ดูครับลายกระหนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับโอ้โหนะครับดูครับเหล็กอย่างดีเลยนะครับไม่มีสนิมเลยนะครับ ทำน้ำมนต์อาบทำน้ำมนต์กินขับไล่คุณไสยขับไล่มนต์ดำนะครับ ขับไล่พวกผีปีศาจนะครับนี่นะครับ ใช้มีดหลวงพ่อเดิมนี่นะครับสมัยก่อนนะครับนี่นะครับโอ้โหดูในร่องนะครับนี่นะครับ เป็นคลื่นคลื่นคลื่นนะครับนี่นะครับ การตอกด้วยมืออย่างนี้ก็จะมีการฉลับบ้างลึกบ้างตื้นบ้างเกินเส้นบ้างนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับนี่แหละครับเสน่ห์ของความเก่าๆนะครับนะครับ เอาไปสะสมกันนะครับเป็นมรดกตกทอดกันต่อๆไปนะครับนี่นะครับ ดูครับ ลายน่องสิงสวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับดูครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับมีจุดต้นนะครับนะครับ สามร่องนะครับวันนี้เอามาให้ชมกันสองเล่มนะครับนี่นะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับเจ้าของรักษานะครับนี่นะครับ นี่นะครับการเข้าคลั่งนะครับแน่นเปี้ยเลยนะครับนะครับ โอ้โหนะครับดูครับสุดยอดจริงๆเลยนะครับนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับของคู่ตัวนะครับ สีเดียวกันชุดเดียวกันอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับโอ้โหเหล็กหนานะครับเหล็กหล่อดำผสมเงินสนิมไม่กินนะครับนี่นะครับ ทนทานแน่นอนนะครับนี่นะครับเล่มนี้เฉพาะใบหกนิ้วนะครับ เออเจ็ดนิ้วนะครับยาวรวมด้ามสิบสองนิ้วนะครับท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับวันนี้นะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ เรียกว่า โอ้โหนะครับราคาก็ไม่สูงนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ นะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับจับต้องได้นะครับนะครับสิบสองนิ้วและก็ สิบห้านิ้วนะครับนะครับใบเก้านิ้วและก็ใบเจ็ดนิ้วนะครับวันนี้เอามาให้ชมกันของเก่าๆนะครับนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับนะครับก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับนะครับเผื่อคลิปข้างหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านที่จะโทรมาปรึกษาพูดคุยให้คำชี้แนะนะครับนะครับก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ สนใจเล่มไหนนะครับคลิปไหนบอกมานะครับนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ